อ่ะมาคุยกันต่อในช่องวงใน by ป๊อปวีระพลครับนอกเหนือจากเกมที่ปีศาจแดงลงสนามเจอเบรนท์ฟอร์ดแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ผมก็นั่งดูแมตช์ Super Sunday ครับระหว่าง LIVERPOOL กับเชลซีนะครับอย่างที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่า ในฤดูกาลนี้นะครับตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแหละผม ดู3ทีมที่แบบ full match ทุกเกมแล้วก็คือแมนยูไนเต็ด เชลซีครับเพราะว่าลูกชายผมเจ้าทิชาเชียร์ ก็เลยดูเชลซีมาตั้งแต่ยุคโปเชติโน่แล้วก็ BG ปทุมยูไนเต็ดเพราะว่าผมไทยลีกผมเชียร์ BG นะครับทีนี้เมื่อคืนผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลยครับ อยากรู้ว่า เอนโซมาเลสกาครับ เขาจะมีของขนาดไหนนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการเจอกันของใหม่ทั้งคู่ทั้งอาร์เนอร์สล็อต แล้วก็ทางฝั่งของเอ้ย เราพูด ทำ YouTube เราต้องเรียกอาร์เนอร์สล็อตใช่ไหม <laughs> นี่ไงไม่ได้คุย LIVERPOOL นานเพราะว่าถ้าพูดตรงๆเนี่ยอาจจะปลิวได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเอาไปคล้องจองกับของเดิมพันนะต้องเรียกอาร์เนอร์ต้องเรียกอาร์เนอร์เฉยอาร์เนอร์สล็อตกับทางฝั่งของเอนโซมาเลสกาประเดิม พรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกทั้งคู่นะครับผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นว่าเฮ้ยมาเลสกามีของว่ะการที่เขาเอาโคพาเมอร์ จากปีที่แล้วกับโปเชติโน่นะที่โหเขาเก่งมากเขาเล่นทางขวา มาเป็น playmaker สิ่งแรกที่ต้องยอมรับเขาคือเขาหา11รายชื่อตัวจริงของสิงห์บลูได้ค่อนข้างเร็ว ออกสตาร์ทเนี่ย 2-3 เกมเขารู้แล้วว่าเขาต้องเล่นยังไงอาจจะเป็นเพราะว่าอีกข้อหนึ่งคือง่าย นักเตะที่ อายุเยอะๆ สภาพไม่เหลือเตียโกซินวาทั้งที่จริงเขาเก่งมากๆเลยนะครับ แต่ว่าจะ40ไปแล้วก็ออกไปจากทีมนี่เขายังไม่ซื้อโกนะเอาตามตรงคือผู้จัดการทีมคนใหม่มาคุมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ซื้อโกทุกคนตั้งแต่ยุคแลมพาร์ดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพูดถึงโรเบิร์ตซันเชสด้วยนะทีนี้ผมก็เลยจับตามองว่าเฮ้ยเจอมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่ง ครึ่งแรกหลายคนบอกกร่อยในมุมมองผมว่าไม่ถึงขนาดกร่อยนะครับเชลซีครองบอลได้ดูดีทีเดียวจุดเปลี่ยนมันคือจุดโทษครับที่โควิลสะดุ้งตกใจไปหวดเคอร์ติสโจนแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันมี detail อยู่อย่างเมื่อคืนนี้ ผมกำลังมองว่าการที่ คุณมีหรือว่าเรามีนักเตะ อเมริกาใต้นะ มันปวดหัวเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างเอนโซ เฟร์นันเดสอะ คือจริงๆแล้วเขาต้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเล่นคู่กับทางฝั่งของมอยเซสไคเซโดมาอย่างยาวนานแต่ว่าพอไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยบินข้ามทวีปไกลมากก็ไม่พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองซึ่งโอเคอาจจะเป็นแท็กติกที่เขาอยากจะใช้ลาวิโอลาเวีย ในการมาหยุดเกมแดนกลางของ LIVERPOOL ด้วยนะครับแต่ว่าเอนโซก็ดูสภาพก็ไม่ฟิตจริงๆมีจังหวะเบียดกับสวอตสไลด์นี่คือกระเด็นเลยนะครับแล้วก็แม็กอลิสเตอร์นี่คือมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วก็ไม่ได้ออกสตาร์ทนะครับจะมีแค่มอยเซสไคเซโดที่เป็นนักเตะอเมริกาใต้แล้ว เป็นตัวจริงทันทีนะครับข้างหน้าเชลซีก็ใช้ SANCHO โคพาเมอร์แล้วก็โนนี่มาดูเอเก้นะครับส่วนกองหลังเนี่ยลิสเจมกลับมาเล่นประจำการทางขวาก็ต้องโยกมาลูกุสโตไปเป็นแบ็กซ้ายซึ่งก็ถือว่า มีผลเสียพอสมควรเหมือนกันนะครับคือกุสโตเล่นได้ไม่เล่นได้แต่พอเขาขึ้นไม่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันทำให้ SANCHO ตายไปด้วยนะครับผมยังงงว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงรีบตัดสินใจ ปล่อยเบนชิเวลไปแบบนั้นนะครับทั้งที่จริงๆแล้วตอนแรกคือนี่คือซ้อมอยู่นะครับแต่ว่า ไม่ใช้งานเช่นเดียวกับราฮีมสเตอร์ลิงเลยในขณะที่ LIVERPOOL เมื่อคืนเนี่ยระบบก็คือ 4-2-3-1 นะแม้ว่ามันจะดูคล้ายๆ 4-3-3 นะครับคือคู่กลางเนี่ยเป็นเคอร์ติสโจนเล่นคู่กับกาเฟนเบิร์กแล้วก็ข้างหน้า playmaker เนี่ยเป็นโซบอสไล โซบอสไลเป็น key man เลยครับเพราะว่าเขาบีบ pressing ได้น่ากลัวมากนะครับซ้ายกักโปขวาเป็นซาร่าแล้วก็หน้าเป้าเป็นเดโก้โชตานะครับต้องยอมรับว่าจังหวะที่หงแดงเวลาจะเอาบอลคืนกลับมาเนี่ย โหดมากครับอาร์เนอ สล็อต จังหวะเขาคือไม่ได้เปลี่ยน LIVERPOOL แบบหน้ามือไปหลังมือมันมีนะครับอย่างราฟลังนิกเนี้ยเขาเปลี่ยนแมนยูจากโอเลกุน่าโซชาเนี่ยมาเล่นเป็น 4-2-2-2 เป็นบอล diamond ซึ่งแบบแมนยูมันเปลี่ยนโฉมเลยไงแต่สล็อตเนี่ยเขาสอดแทรกความเป็นตัวเองลงไปอย่างเช่นตอนขึ้นนำ2-1เนี่ยเขาเล่นเกมเหนียวแน่นแล้วก็รัดกุมในขณะที่เยิร์นคล็อปถ้าหากว่านำ 2-1 อยู่เนี่ยมีจังหวะคือคล็อปเอาแน่ทำแน่แต่เนี่ยการเปลี่ยนโจโกเมสลงมาเพื่อบล็อก ทางแบ็คขวานี่คือเชลซีไปไม่ได้เลยนะครับทีนี้ครึ่งเวลาแรกครับจริงๆมันถือว่าเชลซีครองบอลได้ดีกว่านะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนเอาใบแดงก่อนใบแดงทำไมมีแต่คนถามว่าผู้ตัดสินเนี่ยโอ้โหสองมาตรฐานมากเลยทำไมไม่ให้ใบแดงทางฝั่งของ โตซินอันดาราบิโอโยเพราะว่ามันก็ดูเหมือนเป็นตัวสุดท้ายไม่ใช่เหรอแล้วในเคสของอาร์เซนอลดันให้ใบแดงกับทางฝั่งของ ซาลิบานะครับคือลูกเนี่ยฮะมันจะมีมุมหลังประตูที่เราเห็นว่าผู้ตัดสินเนี่ยนะครับ เห็นในช็อตคุณเชื่อผมไหมกรรมการเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกเนี้ยไอ้เทโก้โชต้าหลุดเดี่ยว และทางฝั่งของโตซินเป็นตัวสุดท้ายเพราะว่าเขาอยู่ด้านหลังแต่ทีเนี้ยพอเขาตัดสินใจให้ใบเหลือง VAR ก็ไม่ได้ทักท้วงเพราะว่าถ้าภาพช้าเนี่ยตามกฎจริงๆ มันมีวางไว้อยู่นะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสุดท้ายจริงนะครับแต่ว่าคนที่วิ่งขนาบภาพคือรีวายโควิลเนี่ย มันกำลังตาม follow through มาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ลูกนี้หลุดไป ทางฝั่งโควิลก็ยังวิ่ง ตามไปทันส่วนซาลิบากับอาร์เซนอลเนี่ยตัวที่วิ่งตามซาลิบามันอยู่ห่างมากเพราะฉะนั้นนั่นคือจากเหลืองเป็นแดงนะครับอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงครับคือส่วนใหญ่แล้วคนจะชอบ เห็นจากโซเชียลมีเดียแล้วก็ด่ากรรมการโอ้โหคือบางครั้งกรรมการไม่ดีจริงครับมาตรฐาน อย่างว่าแหละครับมันคือดุลยพินิจบางคนบอกเอ้าไอ้ดุลยพินิจเนี่ยมันทำให้ มาตรฐานไม่มีแต่มันทำอะไรไม่ได้ครับบางทีเราเห็นมุมเนี่ยฮะแล้วเราจะไปเรียกดูกล้องตลอดเวลามันไม่ได้มันไม่เข้ากฎใช่ไหมครับลูกนี้ก็เลยไม่ใบแดงซึ่งถือว่าตัดสินใจถูกแล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวที่2เนี่ยกำลังจะวิ่งตามไปเอาบอลนะครับมันไม่แดงนะครับแล้ว เอาตามตรงลูกนี้มันไม่ red card แน่นอนนะครับนั่นคือสาเหตุนะครับทีนี้จุดเปลี่ยนมันคือจุดโทษก็เลยโดนซาร่ายิงเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ ลูกที่2เนี่ยตอนแรกดูเหมือนว่าจะเป็นจุดโทษอีก เราไม่นับลูกกักโปที่ยิง รับหน้านะไอ้จังหวะที่โรเบิร์ตซันเชสเข้ามาอัดแล้วเคอร์ติสโจนหมุนเลยอ่ะ แต่พอไปดู VAR ชัดเจนว่าโกถึงบอลก่อนนะครับแต่ผมอ่ะมีความคิดเดียวกับเจมี่คาราเกอร์เลยก็คือผมมองว่าโรเบิร์ตซันเชสอ่ะจริงๆอ่ะเขาใช้เท้าไม่ดีเลยครับผมดูมาตลอด2ซีซั่นนี้ทุกเกมนะครับเขาเหมือนจะใช้เท้าดีครับแต่ว่าความเป็นจริงคือยังห่างจากโกระดับที่ใช้เท้าเก่งๆเนี่ยเยอะมากนะครับอย่างเมื่อคืนนี้เราเห็นได้เลยว่าทางฝั่งของเควินเคเลเฮอร์เนี่ยเขาเป็นนักเตะ outfield มาก่อน ใช่ไหมครับเขาเป็นกองหน้ามาก่อนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเขาใช้เท้าดีมาก LIVERPOOL เวลาส่งบอลคืนกลับหลังเนี่ยพอโกไม่ลนโกไม่สั่นมันทำให้กองหลังมันดูนิ่งมากในขณะที่เชลซีพอเวลาจะตกบอลคืนกลับหลังเนี่ย SANCHEZ เขาจะมีอย่างเงี้ยนัดหนึ่งครั้งสองครั้งต่อคือจ่ายไปติดแล้วบอลเด้งกลับมาเข้าซองเขาแบบเนี้ยซึ่งมันพลาดตลอดนะครับเจมี่คาร์เกอร์ก็บอกว่าจุดใหญ่ๆเลยคือผู้รักษาประตูคือถ้าหากเชลซีอยากจะเก่งกว่านี้ต้องเปลี่ยนโกนะครับซึ่งผมก็มองแบบเดียวกันนะครับว่าโอ้โหเนี่ยถ้าเป็นนับโกเหมือนเอเดซอนของแมนซิตี้นะอลิซอนเบเกอร์ของ LIVERPOOL แม้กระทั่งโอนาน่าของแมนยูไนเต็ดไมค์เมยองของเอซีมิลาน อาจจะมีคนบอกว่าเอ้าแล้วทำไม ดีบอกกุ๊กตัวเนี่ยใช้เท้าไม่เก่ง ทำไมมาดริดเก่งได้เลยนะครับมาดริดเขาก็จะมีวิธีการบิวอัพอีกอย่างหนึ่งกุ๊กตัวไปสังเกตได้เลยถ้าไปดูนะครับเขาจะไม่ค่อยใช้เท้าเปิดแต่เขาจะใช้แขนขว้างบอลครับไอ้กุ๊กตัวนี่ขว้างบอลได้ครึ่งสนามเลยนะครับมันก็มีจุดเด่นจุดด้อยอย่างดอนนารุม่าอย่างเงี้ยก็ชัดเจนว่าเวลาออกมานอกกรอบเขตโทษไม่ดีไม่ได้เหมือนมาเนลนอยเออร์ใช่ไหมครับทีนี้มันก็เป็นจุดที่ทำให้เสียเปรียบนะครับแล้วครึ่งแรกก็เล่นไม่ออกนะครับเช่นเดียวกับทางฝั่งของจารอน SANCHO คนก็มีแต่คนเข้ามาบอกเอ้ย SANCHO โอ้โหต้นตอนแรกนี่คือดีมากเลย แมนยูขายไปได้ยังไงแล้วมันก็จะมีคำพูดว่าออกจากแมนยูได้ดีทุกตัวเนี่ยผมเถียงตลอดเลยนะครับบอกว่าเอาผมไหม SANCHO เนี่ยนะครับถ้าใครติดตามผมในช่องป๊อปวีระพลที่ผมพูดเรื่องแมนยูเนี่ยผมจะพูดตลอดว่าตอนที่โซชาจะซื้อเนี่ยผมทำบุนเดสลีกาทาง PPTV คือไอ้นักเตะคนนี้ เขาพฤติกรรมไม่ดีอยู่แล้วนะครับแม้จะมีคนบอกอุ้ย SANCHO มันเป็นเด็กเงียบๆผมไม่เห็นมันจะมีปัญหาอะไรเลยแต่ว่า ความ willing ในการที่แบบเก่งขึ้นน่ะเขาไม่มีครับเขา ไม่ได้เป็นคนที่ชอบซ้อมพิเศษเอาแบบนี้ดีกว่าแล้วก็ตอนที่อยู่ดอร์ทมุนด์เนี่ยมันจะมีแก๊ง3คนโอบาเมยัง SANCHO แล้วก็อุสมานเดเบเล่ที่แบบโอ้โหฝ่าฝืนวินัยตลอดมาสาย ช่วงนั้นโอบาเมยังเล่นมือถือระหว่างติวแท็กติกโดนทูโคไล่ไปเลยนะครับทีเนี้ยไอเกมที่เขาเมื่อคืนเนี้ยมีคนบอกโหเลี้ยงบอลไม่ผ่าน 3-4 ครั้ง จ่ายบอลก็ไม่ตรงนะครับคือเล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ต้องยอมรับว่า SANCHO ครับเขาจะเป็นปีกที่เก่งต่อเมื่อแบ็คเก่งด้วยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่แบ็ค overlap ดีๆเขาเป็นคนเล่นร่วมดีเขาจริงๆเขาไหวพริบดีพรสวรรค์ดี ไปแบบพาวด้วยบอลดีแต่ว่าร่างกายเขาไม่ได้แข็งแรงเหมือนบอลอังกฤษที่แบบจะสามารถตะบึงไปคนเดียวได้ผมกล้าการันตีเลยครับบอลอย่าง SANCHO ไม่มีทางเกิดในสิงโตคำรามยุคแกเรตเซาเกตเพราะอะไรครับเซาเกตได้บอลขนาดฟิลโฟเดนยังไม่รอดในยูโรเลยคือต้องเล่นคนเดียวต้องไปกับบอลได้เพราะฉะนั้นเซาเกตจะชอบแบบซาก้าที่แข็งแรงบุกโยซาก้าของ อาร์เซนอลน่ะที่แบบไปกับบอลไปคนเดียวของเขาได้อะเห็นไหมว่าโคพาเมอร์ก็เป็นพวกเล่นร่วมเพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้พอมาลูกุสโต อ้อมไปแล้วเขาเป็นคนถนัดขวาเขาต้องล็อกกลับมาอีก SANCHO ก็เลยไปให้เป็น จะมีเพียงแค่โอกาสที่เกือบได้จุดโทษกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เท่านั้นเองนะก็เลยทำให้เขาโดนเปลี่ยนตัวออกทันทีในช่วงพักครึ่งนะครับแล้วก็ส่งทางฝั่งของเปโดเนโตลงสนามซึ่งเปโดเนโตเนี่ย ผมก็ไม่ได้มองว่าเขาจะไปได้กับทีมใหญ่นะครับแม้ว่าเขาจะเก่งมากกับวูฟนะครับก่อนเจ็บเข่าเนี่ยเขาเก่งสุดๆเลยแต่ว่านักฟุตบอลแบบนี้ครับเล่นกับทีมใหญ่ไม่ค่อย work เพราะว่าทีมใหญ่มันควรจะต้องลิงก์บอลกับเพื่อนไอ้นี่คือเล่นบอลไปก้มหน้าก้มตาเลี้ยงบอลมุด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 เหมือนหลุยส์โซเลสอะแต่มันไม่เงยหน้ามองเพื่อนโอ้โหจังหวะที่ลากตัดเข้ามานะ โคพาเมอร์ก็อยู่โนนี่มาดูเอเก้ก็อยู่ไม่จ่าย นะครับแต่เชลซีก็ยังดีที่ตามตีเสมอได้จากนิโคลัสแจ็กสันซึ่งลูก1-1เนี่ยต้องบอกว่าจริงผู้ตัดสินพลาดนะครับกับการที่ linesman ยกธงแล้วกรรมการไปปากไวเป่านกหวีดปิด ซึ่งบอกว่าออฟไซด์เอ้าลูกนั้นถ้าไอ้นิโคลัสแจ็กสันมันดันยิงแบบ ยิงทิ้งอ่ะแบบเฮ้ยล้ำหน้าเตะตู้มข้ามคานไปเลยเนี่ย เสียโอกาสเลยหรือว่ามันมีกรรมการกองหน้าบางคนที่แบบเขาเป่าปิดแล้วมันหยุดไม่เล่นเนี่ยตัดสินยังไงวะเพราะ VAR เนี่ย มันมาถึงแล้วไอ้ขาโกนาเต้มันยื่นออกไป มากกว่าตำแหน่งก็คือไม่ล้ำหน้ายังโชคดีต้องชมว่าไอ้แจ็คสันมันยังยิงนะแล้วยิงเข้าไปก็โชคดีกลายเป็นได้ประตูลูกนี้ผู้ตัดสินพลาดนะครับคือ บอลมันเหลื่อมๆแบบนี้มันนิดเดียวมันไม่ควรยกธงถ้ายกธงได้ผู้ตัดสินปล่อยเล่นต่อดันไปเป่าแทนนะครับยังดีที่ก็ยังตามตีเสมอได้แต่ว่าเชลซีไม่นิ่งแล้วก็เสียประตูที่2อย่างรวดเร็วนะครับเคอร์ติสโจนเนี่ยหลายคนแฟน LIVERPOOL วิจารณ์แต่ผมเห็นมานานแล้วว่านักฟุตบอลแบบนี้ ส่วนใหญ่แฟนบอลไม่ชอบแต่โค้ชชอบไม่ว่าจะเป็นแบนนอนจอห์นสันของสเปอร์ ลูคัสบาสเกตของเรอัลมาดริดสกอตแม็กโทมิเนของแมนยูไนเต็ดนะครับเคอร์ติสโจนของ LIVERPOOL แบบนี้ที่แบบทำตามโค้ชสั่ง เขามาเป็น third man running ได้บอลปุ๊บซาร่าเมื่อคืนซาร่านี่คือเล่นเป็นแฮร์รี่เคนเลยได้บอลล้วงมาปุ๊บแล้วแทงทะลุช่องเคอร์ติสโจนหลุดแทบทุกลูกแล้วลูกที่2เนี่ยเขาฉลาดมากนะในการที่แตะปุ๊บแล้วดีดด้วยขวาเห็นไหมก็มาจากความยอดเยี่ยมของ หงแดงและความไม่นิ่งในการตีเสมอแล้วเสียประตูเร็วมากของเชลซีถ้าคุณโฮสถานการณ์นั้นได้นะมีโอกาสที่จะยื้อไม่ว่าจะเป็น 1-1 หรือบุกไปเอาชนะได้เลยเพราะว่าเขาเริ่มต้องเอาเอนโซ เฟร์นันเดสลงแล้ว ในครึ่งเวลาหลังนะครับเปลี่ยนเอา โตซินออกเอาบาเดชิลลงไปเพราะโตซิน มีไปเหลือพูดถึงบาเดชิล จริงๆวันนี้ผมยังคุยกับพี่นิน่าในรายการ Sport Corner เลยว่าไอ้จังหวะที่เขาไปงัดกับดาวินนูนเยสเนี่ย จริงๆครับผมวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมานะครับแฟน LIVERPOOL คือนูนเยสเนี่ยเขาเป็นระเบิดเวลาจริงๆนะครับเพราะว่าลูกนั้นเนี่ยเอาเคมันมาจากบาเดชิลเอาหัวไปมุดมุดมุดกับนูนเยสแล้วมันหงุดหงิดโมโหช็อตต่อมาคือคุณกระโดดสองเท้าใส่เข้าไปข้างหลังเขาแบบนั้นนะหมายถึงดาวินนูนเยสอ่ะ โหมันรุนแรงมากนะครับผมบอกเลยว่าคุณโชคดีมากถ้าบาเดชิลมันไม่เดือดบาเดชิลมันเดือดอยู่แล้วมันมีโอกาสเจ็บหนักมันก็เอาหน้าอกชนนูนเยสร่วงลงไปนะครับแม้นูนเยสจะทำเป็นตลกนอนแบบไอ้นี่แต่มันรอดตัวถ้าบาเดชิลนิ่งนะผมบอกเลยลูกนี้นะถ้าสมมติผู้ตัดสินให้ใบเหลืองกรรมการ VR อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเข้าบอลสองขาแล้วมันเข้าด้านหลังนะมันเป็นการเอาคืนที่น่าเกลียดมากนะครับสามารถให้ใบแดงได้เลยนะครับแต่ มันมาตัดสินที่ on field decision คือพอผู้ตัดสินเห็นในบาเดชิลวิ่งมาชนหน้าอกก็เลยเรียกมาแบบลูกผู้ชายว่าอ่ะมึงสองคนมาเคลียร์กันจับมือนะ ไม่แจกโอ้โหคือแบบเคลียร์เหมือนไม่ใช่บอลอาชีพเลยอ่ะจับมือกันจบใจเย็นไม่แจกทั้งคู่นะเพราะถือว่าผิดทั้งคู่ไอ้ดาวินนูเยสบอกเมื่อกี้ before มาพูดคำว่า before เมื่อกี้ผมโดนอัดก่อนแล้วมาเสียบ โดน เอาหน้าอกแท็กกรรมการไม่แจกมันควรจะจบถูกไหมฮะถ้ามันจบก็จบลูกผู้ชายแต่ดาวินนูเยสไม่จบวิ่งเข้าไปอัดเขาอีกซึ่งกรรมการบอกอ้าวผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอก he asked for yellow card ก็โดนใบเหลืองเข้าไป ถึงครึ่งพิษได้ คือ อะไรทำระดับนี้แล้ว ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เลยคือเรียกร้องจะเอาใบแดงตลอดเวลาแม้ในช่วงท้ายเกมจะมีช็อตน่ารักที่โมซาร่ามีปัญหาแล้วไปบอกไปกันพี่แล้วบอกเดี๋ยวจัดการให้แต่มันไม่ใช่ใช่ไหมครับแฟน LIVERPOOL ถ้ามองในมุมของแฟนบอลในมุม ของทีมอ่ะจริงๆมันไม่ควรจะเอาเป็นความชื่นชมนะมันต้องเป็นตำหนินะเหมือนที่เขาไปทะเลาะกับเป๊ป กัวร์ดิโอลานะนี่ผมวิจารณ์ตรงไปตรงมานะแต่ผมชื่นชมอาร์เนอร์สล็อตที่เขาเอาโจโกเมสลงมาปิดเกมด้านขวานะคือแน่นปักเลยนะครับแก้เกมได้ดีมากๆเลยนะครับในขณะที่ในช่วงครึ่งเวลาหลังผมแอบหงุดหงิดตรงที่เอนโซมาเลสกา ตอนที่เนโต้เล่นทางซ้ายใช่ไหมแล้วผ่านไม่ได้อ่ะโอเคเอาเอ็นคูคูลงมาเปลี่ยนเอาเอ็นคูคูมาเล่นปีกแล้วเอาเนโต้ไปโยกไปเล่นขวาคือแบบเราอยากเห็น โคพาเมอร์ไปเล่นตรงนั้นมากเลยนะครับเพราะว่าโคพาเมอร์บทบาทไม่มีบอลไม่ถึงเจอเคอร์ติสโจนประกบติดก็ไม่ได้เปลี่ยนเกมก็น่าเสียดายที่แพ้ไป 2-1 นะครับทีนี้มาดูคะแนนความสามารถกันนิดนึงครับทางเดลี่เมลเนี่ยให้นักเตะเชลซี 6 กับทั้งทีมเลยนะครับทั้งโรเบิร์ตซานเชสลีสเจมมีโตซินที่ได้ 5.5 นะครับโควิลได้ 6 กุสโต้ 6 มีมอยเซสไคเซโดครับกับโนนี่ที่ได้ 7 นะครับลาวี 6.5 โคพาเมอร์ 6 SANCHO ได้ 5.5 ครับบอกว่ามีโอกาสเรียกจุดโทษได้รอบเดียวนอกนั้นนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนิโคลัสแจ็กสัน 6.5 ส่วน Man of the Match ในเกมนี้เป็นเคอร์ติสโจน 8.5 นั่นเองครับอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือคำวิจารณ์ใน ช่องวงในนะครับเกมเชลซีกับ LIVERPOOL ที่ผมเน้นไปที่เจดอน SANCHO ว่าถ้าเขาไม่มีแบ็คที่ดีเขาไปด้วยเองไม่ได้นะครับนี่คือ ตัวเขาตั้งแต่ตอนอยู่ดอร์ทมุนด์ที่เขาแจ้งเกิดเนี่ยเพราะ อัชราฟ ฮาคิมีตอนนั้นคือเล่นกับดอร์ทมุนด์เล่นดีมากครับผมไม่แอบเสียดายที่ทางฝั่งของ SANCHO ไม่มีโอกาสได้เล่นกับดาโลตอนยุคที่ดาโลของแมนยูเล่นดีนะครับช่วงนั้น ดาโลยังเด็กอยู่แล้วยังไม่เก่งเท่านี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับช่วงสุดท้าย ใครได้ดูช่องใหญ่ ช่องหลักป๊อปวีระพลบ้างนะครับวันนี้คุยเรื่องฮอยลุน ผมมีปล่อยเสื้อตัวนี้ครับเผื่อใครที่เป็นแฟนแมนยูเข้ามาดูแล้วไปช้อปปิ้งกันได้นะครับเป็นเสื้อ Stone Rose Jacket ตัวใหม่ที่เพิ่งมาจาก Mega Store on Sale จาก 5,700 เหลือ 3,999 บาทนะครับก็เป็นตัวที่ยอดเยี่ยมมากเลย เป็น ศิลปิน ที่เชียร์แมนยูไนเต็ดถ้าหาก LIVERPOOL คือ The Beatles แมนซิตี้คือ Oasis แมนยูไนเต็ดคือ Stone Rose นะเขาทำแจ็คเก็ตเป็นตัวที่ limited มากๆออกมานะครับส่งตรงจาก UK Mega Store ขนาดไอ้ตรงป้ายราคาครับยังแบบ ป้ายราคาป้ายห้อยเสื้อที่บอกไซส์อ่ะยังเป็นตัวที่แบบไม่มีที่ไหนเลยฮะ Stone Rose จาก UK มีไซส์ยุโรป M L XL 2XL นะครับตัวละ 3,999 บาท ทักไลน์เข้ามาหาน้องทีมงานได้เลยนะครับประมาณนี้ครับแล้วคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับแล้วฝากกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ